ผมเรียนอยู่โรงเรียนวังโป่งพิทยาคม โรงเรียนของผมเนี่ยเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม
ภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
หลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งที่จะพัฒนาตัวเองในด้านของธรรมะ
ผมอ่ะเป็นประธานนักเรียน ชนะการเลือกตั้งได้ยังไงน่ะเหรอ เดี๋ยวมาลองฟังเรื่องราวของผมดูนะครับ ชีวิตผมเนี่ยก็เหมือนคนทั่วๆไปนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมีแต่คนชอบว่าผม ผมชอบกิน ชอบเที่ยว ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปอะครับ แต่ช่างเถอะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ใครจะเดือดร้อนอะไร ก็ช่างอะเรื่องของเขา
ทำไงแม่งการบ้านโคตรเยอะอะ
ไม่ทำเดี๋ยวเมื่อคืนแม่งก็นอนดึกเล่นเกมเพลินเลย
เฮ้ยไปกันเถอะครูว่านถือของมาเดี๋ยวครูว่านให้ช่วยถือของนะเว้ยเฮ้ยไปดิไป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 
ไม่ใช่แค่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แม้แต่คุณครูก็ชอบทำหน้าแบบเนี้ยกับผม วิชาไหนที่ผมไม่ชอบเนี่ย ผมก็จะเข้าช้าๆช้าๆรอให้หมดคาบก่อนนะ เฮ้อนี่แหละผม
มาสายอีกแล้ว เห็นแก่ตัวเนี่ย ครูก็ต้องสอนใหม่อีกรอบอีกแล้วเนี่ย ไปเรียนเลยไป
พี่ขอซื้อน้ำหน่อยครับ
ต่อแถวหน่อยสิ ถ้าอย่างนั้นไม่ขาย
อย่าว่าแต่ครูเลย ขนาดคนขายน้ำในโรงเรียนเนี่ยยังทำหน้าไม่ดีกับผมเลย ผมอะชอบฟุตบอลมากๆ มีความพยายามมากๆเลยที่อยากจะเป็นตัวแทนของจังหวัด มันคือความใฝ่ฝันเลยแหละ ผมอะซ้อมทุกวันเลย ไม่ว่าจะในเกม หรือนอกเกม ผมซ้อมเตะ เตะ แล้วก็เตะครับ และแล้วมันก็เตะจนเกือบจะได้เรื่องจริงๆอะครับ เออ งานงอกซะแล้ว
เฮ้ย แตกจริงด้วย เอาไงดีวะน่ะ
โห จะกังวลอะไรกันวะ ก็เตะทิ้งกันไปเลย งอกกับใครไม่งอกนะครับ ดันมาเป็นที่ปรึกษาของผมเอง เอาละคงหูชาไปอีกสามวันเลยทีเดียว พรุ่งนี้ผมต้องไปคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัด ตื่นเต้นสุดๆไปเลยแหละ
เป็นไงบ้างบาส
รองเท้าบีบอะดิโคตรปวดอะ ปวดปะ
แล้วตีนพองเล่นไหวไหมน่ะ
โอ้
จะลงต่อปะ
อืม น่าจะพักก่อนพรุ่งนี้ต้องไปคัดเลือกอะดิ
และแล้ว
บาสเก็บบอลให้
เฮ้ย
มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นกับผม
เขาด้วย
โอ้อ๋อ
เฮ้ยบาสเป็นไรอ่ะ
เหยียบแก้วตรงไหนไม่รู้เนี่ย
พรุ่งนี้บาสแข่งไหวไหมเนี่ย
อืมพลาดแน่เลยว่ะ
แล้วเศษแก้วก็บอกให้เก็บตั้งแต่เมื่อเที่ยงยังไม่เตะมาอีก
แล้วจะเป็นอันที่บาสเตะลงมาปะ
อ๋อ
น่าจะใช่ แล้วพรุ่งนี้เขาคัดตัวจะคัดกับเขาไหวไหมน่ะ
เออพลาดแน่เลยอะ
อือหือแล้ว
ไม่น่าเลย
กว่าจะมีอีกก็ปีหน้านะ
อ๋อ
เฮ้ย ไม่น่าเลย นั่นยังไม่พอนะครับ พรุ่งนี้ต้องส่งพอร์ตอีก ปรินเตอร์ก็ไม่มี ตังก็หมด ไอ้เราก็ทำกับครูเขาไว้เยอะซะด้วย เวรกรรมจริงๆ แต่ก็ลองดู ครูเขาคงไม่ใจดำหรอกมั้ง
ครูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับว่าไง
ครับวันนั้นผมขอโทษนะครับครู
ขอโทษเรื่องอะไรบาส
วันนั้นนะครับที่ผมเตะรองเท้าเกือบโดนหน้าครู
อ๋อวันที่เตะรองเท้าเกือบโดนหน้าครูเหรอเออไม่เป็นไรบาสผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่ข้างหน้าก็อย่าทำอีกทำอะไรก็ให้ระวังนะ
ครับครู
เออ
ครับ ขอบคุณครับแล้วครูครับช่วยผมปริ้น port ได้ไหมครับพรุ่งนี้ผมต้องส่งแล้วครับครู
ส่งพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่ายังไงก็ส่งไฟล์มาเดี๋ยวครูปริ้นให้
ครับขอบคุณครับ
นะโอเคครับ ครับผม
หลังจากได้บทเรียนราคาแพงของผม ผมและเดอะแก๊งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ทำทุกอย่างที่พอจะทำได้ ทุกอย่างจริงๆนะครับ เดอะแก๊งเนี่ยท้าให้ผมไปสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียน ไอ้เราแม่งก็ชอบการแข่งขันซะด้วยสิ ในที่สุด ผมอ่ะก็ได้เป็นประธานนักเรียน อืม ก็ตื่นเต้นไปอีกแบบนึงนะ
นี่แหละบาส ผลทางการเป็นคนดีมีจิตสาธารณะ ต่อไปเราเป็นประธานนักเรียนแล้ว เราก็ต้องทำดีต่อไป เข้าใจไหมบาส
เฮ้ยพี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
หล่ออ่ะโดยเฉพาะเสื้อดำหล่อมากสนใจปะล่ะ
เฮ้ยพี่เขาเป็นจิตอาสาด้วยนะ นี่
นอกจากจะเป็นประธานนักเรียนแล้ว ผมยังได้เป็นขวัญใจสาวๆอีก <laughs> นี่แหละกำไรสุดๆไปเลย ก็นี่แหละครับ เรื่องราวของผม หวังว่ามันจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ